Oh yeah baby <laughs> โอ้โห ร้องกันไม่เป็นใช่ไหม อัดอั้นใช่ไหม จบเพลงปุ๊บกรี๊ดใหญ่เลย ผมชอบตัวนี้มากเลยฮะ ตัวขาวๆนั่นน่ะ ชื่ออะไรครับ ไม่ใช่ตัวนั้นฮะ <laughs> ตัวขาวๆนี่ อะไรนะ ชื่อ Four River อ๋อ Oliver โอ้โห โอลิฟตัวใหญ่นะ มันเป็นพันธุ์อะไรล่ะฮะ พันธุ์อะไรนะ จำไม่ได้ โอ้ ยากไป ไม่เอาแล้ว <laughs> มอริดี้อะไร ไอ้เจ้าของรอเขาบอก <laughs> ติดต่อได้นะครับวันนี้กำลังโสดเลยนี่ <laughs> โอเค ก็ใช้เพลงได้ไงเมื่อกี้ไม่สนิทไง เออ <laughs> โอเคครับผมก็ผ่านไปแล้วนะครับผมเพลงที่สองนะไม่สนิทของนนท์ The Voice นะครับผม ก็เป็นเพลงเพราะๆนะฮะ เพลงหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน นะสำหรับเพลงต่อไปนะครับผมก็ อ่าทางพี่อ๋อยนะ <laughs> request มาอีกแล้ว เป็นเพลงสากลนะครับผม ทุกคนเคยฟังกันอยู่แล้วนะ โอเค นี่ฮะ